แล้วก็ตั้งแต่เบรกแล้วก็อาหารกลางวันด้วยเชฟตอนนี้เดี๋ยวพี่นัทบอกใช่ใช่
เอาเหรอ โอเคโอเค
เฮ้ยผอชิมยังอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยชิมนะ
ในครับที่สองของ
ไล่ไล่เด้งไปเด้งมาเหรอ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อันนี้เป็นบริษัทเลยเหรอ
ใช่ค่ะเมย์ทำในนามของบริษัทพัฒนาเป็นบริษัทของเมย์เองนะคะ consulting ของเมย์คือนอกจากจะเป็นเชฟแล้วเนี่ยเมย์ยังคงใช้ แบรนด์ภายใต้บริษัทนี้ในการคิดค้น Product แล้วก็วางแผนเรื่องของการ consult เรื่องอาหารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร หรือว่าตัวเมนูอาหารเนี่ยค่ะให้กับลูกค้าด้วยนะคะพอเราทำให้กับลูกค้ามาเยอะแล้วเนี่ยเราก็เลยอยากทำ Product สักตัวหนึ่งซึ่งเป็นของเราเองนะคะ ก็เลยเลือกทำน้ำพริกสอบขึ้นมา เพราะว่าเมย์มีโอกาสที่ได้เอาอาหารเหนือค่ะไป แสดงถึงที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งไปร่วมทำกิจกรรมกับนักฟุตบอลทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนที่เขาฉลองแชมป์เมื่อปี 2019 นะคะเขาเลือกเมย์ไปเป็นเชฟไทยคนเดียวที่ได้เอา passion ในการทำอาหารไปนำเสนอ เพราะฉะนั้นเมย์รู้สึกว่าการที่เมย์เป็นเชฟแล้วมีความสามารถขนาดนี้ แต่ว่าลำพังตัวเมย์คนเดียวเนี่ยอาจจะทำไม่ได้นะคะ ก็เลยทำ Product ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เข้าสู่ตลาดนวัตกรรม เพื่อที่เขาจะได้ส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้ Product ตัวนี้สามารถก้าวเข้าสู่ระดับ international ได้อย่างที่เมย์ตั้งใจ เพื่อที่จะสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมด้านอาหารของคนเหนือนะคะ ให้ไปได้ไกลเหมือนโกชูจัง เหมือนนัตโตะหรือมิโซะของญี่ปุ่นนะคะอารมณ์นี้
นวัตกรรมตัวนี้มีความพิเศษยังไงครับ
นวัตกรรมตัวนี้ก็คือจากน้ำพริกนะคะที่ปกติแล้วเวลาเราทานเนี่ยเราไม่สามารถทานได้หลายครั้งถูกไหมคะทานเสร็จปุ๊บอะน้ำพริกจะอร่อยที่สุดคือตำโขลกใหม่เสร็จแล้วก็ทานเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้ไม่นาน แต่อันนี้สามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะถ้าอยู่ในตู้เย็นเนี่ยจะคงความสดใหม่ได้ถึง 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะโดยที่แกะซองมาทานครั้งไหนเนี่ยก็รสชาติเหมือนเดิมที่ไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนรสชาตินะคะ แล้วก็เมย์ก็เอามาต่อยอดใหม่โดยการที่สามารถเอาไปทำเป็นซอส หรือว่าเป็น base ของอาหารต่างๆ เพิ่มได้อีกนะคะนั่นหมายความว่านอกจากจะเป็นแค่น้ำพริกในการใช้ข้าวเหนียวจิ้ม หรือว่าจิ้มกับพวกหมูทอดไก่ทอดแล้วเนี่ยสามารถเอาไปเป็น base ซอสไม่ว่าจะเป็น แกงกิมจิตัวนี้นะคะ หรือว่าเอาไปทำเป็นซอสสปาเกตตี้อะไรเงี้ยได้หลากหลายค่ะ ก็คือทำให้ช่องทางในการขายมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเวลาทานน้ำพริกจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะล้าสมัยไปแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาให้มันแบบ ปรับให้มันดูทันสมัยขึ้น และที่สำคัญคือยุคของการเดินทางช่วงนี้เนี่ยเมย์มองว่าการที่เมย์ได้เคยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมานานนะคะ ได้หลายประเทศด้วยเนี่ยเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศนานๆเนี่ยเราจะคิดถึงอาหารไทย การที่จะทำอาหารไทยขึ้นมาสักจานหนึ่งทำเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสะดวก โดยเฉพาะที่เราไม่มีครัวทำเองด้วยเนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าการพกอันนี้ติดตัวไปเหมือนมีมาม่าเหมือนมีน้ำพริกเผาแม่ประนอมติดไปด้วยทุกที่เนี่ยมันก็จะทำให้เราหายคิดถึงบ้านได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เม เอามาเป็นแนวคิดในการคิดค้น Product นี้ขึ้นมา
เชฟวางแผนการตลาดยังไงบ้างอะคะ
วางแผนการตลาดหลังจากที่เข้าโครงการนี้เสร็จเนี่ยนะคะ เราก็จะขยายช่องทางในการขาย ทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือแฟนเพจของน้ำพริกเชฟเมย์เองนะคะ แล้วก็จะมีการเพิ่ม Product line ขึ้นมาอีก 2 ตัวค่ะ จะเป็นน้ำพริกที่ รู้จักกันอยู่แล้วก็คือน้ำพริกหนุ่มนะคะ แต่ว่าจะเอามาทำในรูปแบบใหม่ในรูปแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องลองติดตามกันดู แล้วก็จะมีน้ำพริกถั่วเน่าค่ะ ซึ่งน้ำพริกถั่วเน่าที่เมย์เลือกมาเนี่ยเพราะว่าเมย์อยากจะ สืบสานภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะในการผลิตถั่วเน่าก็คือถั่วเหลืองหมักเนี่ยค่ะเหมือนนัตโตะของญี่ปุ่นนะคะให้มัน สามารถ คงอยู่ได้ไปอีกนานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครต่อยอดเนี่ย ภูมิปัญญาตรงนี้มันก็จะเลือนหายไปอะค่ะไม่อยากให้มันมีเหมือนการทำกิมจิเหมือนการทำนัตโตะของญี่ปุ่นที่มีต่อเนื่องมาเป็นพันๆปีอย่างเงี้ยค่ะให้มันยังคงอยู่
หมายถึงเราจะขายในห้างสรรพสินค้า
ด้วยค่ะ ขยายไป B2B B2C ทุกช่องทางเลยนะคะ B2B เนี่ยก็คือการวางใน Modern Trade นะคะ แล้วก็การส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะเชื่อว่าคนไทยต่างแดนเนี่ยแน่นอนว่าต้องอยากทานอาหารไทยที่ รสชาติ